ไปดูกับอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับน้ำกันอยู่เหมือนเช่นเคยคุณผู้ชม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลงพื้นที่ติดตามความพร้อม ศูนย์อพยพอำเภอบางระกำรับมืออิทธิพลพายุวิภาค่ะ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่เตรียมความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์อพยพ และศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยของอำเภอบางระกำเพื่อที่จะมีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาที่ส่งผลให้หลายพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกนั้นมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมกับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจัดตั้งศูนย์อพยพในพื้นที่จำนวนสี่แห่งด้วยกัน นั่นก็ได้แก่คุ้มแม่ย่าหมู่ที่สิบห้าตำบลบางระกำประตูระบายน้ำบางแก้วประตูระบายน้ำท่านางงามบ้านริมน้ำหมู่ที่สองตำบลชุมแสงสงครามโดยจังหวัดพิษณุโลกนั้นมีพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำล้นตลิ่งจำนวนห้าตำบลด้วยกันนั่นก็คือตำบลบางระกำตำบลท่านางงามตำบลชุมแสงสงครามตำบลวังอีทก และตำบลคุยม่วงนะคะโดยในแต่ละพื้นที่ก็มีการเตรียมศูนย์อพยพรองรับประชาชนได้รวมกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนพร้อมจุดรับส่งถุงยางชีพในแต่ละตำบลและจัดเตรียมทรัพยากรและเครื่องมือสนับสนุนจากทุกภาคส่วนให้พร้อมค่ะ
จากข้อมูลล่าสุดนะครับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่อำเภอบางระกำนะครับวัดได้ที่จุด วาย สิบหก และ วาย หกสิบสี่ ก็ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่งเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ยังอยู่ในระดับเฝ้าระวังใกล้วิกฤตโดยพบแนวโน้มว่าปริมาณน้ำจากต้นน้ำจังหวัดแพร่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คาดว่าจะเข้าสู่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกภายใน ห้า วันข้างหน้าจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและสามารถแจ้งเหตุหรือขอรับความช่วยเหลือได้ผ่านทางช่องทางต่างๆอาทิสายด่วนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ หก สาม หก หก สายด่วนนิรภัยปภครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือว่าจะเป็นสายตรงอำเภอบางระกำนะครับโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า หก สี่ สอง ครับ